จากประเด็นร้อนค่ะที่มีไรเดอร์โพสต์ข้อความเชิงคุกคามทางเพศกับลูกค้าสาวนะคะว่าลูกค้าครับออกมารับของกรุณาใส่ยกทรงด้วยครับใจคอไม่ดีเลยแล้วก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มไรเดอร์จนสนุกปากนะคะแล้วก็กลายเป็นที่วิจารณ์ของสังคมล่าสุดค่ะสาวเนย วรัฐฐานะคะก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทาง Facebook ค่ะซึ่งเนยก็ได้แชร์ข้อความจากเพจหนึ่งนะคะที่เขียนหัวเรื่องเอาไว้ว่า รีวิวเมื่อการโนบราของผู้หญิงกลายเป็นเรื่องนินทาโปกฮาในกลุ่มคนพูดไม่คิด พร้อมกับระบุข้อความตั้งคำถามในทำนองว่าการที่ผู้หญิงโนบราแล้วไงโนบราผิดอะไรเบื่อเมื่อไหร่จะเลิกให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายต้องปิดโน่นปิดนี่หลบซ่อนทุกสิ่งมันไม่สบายตัวไงเข้าใจมะแล้วมันก็คือธรรมชาติเว้ยเราควรจะแต่งยังไงก็ได้และอยู่ดีๆก็มาสร้างกรอบวัฒนธรรมศาสนาความถูกต้องบลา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 ถามหน่อยเหอะแต่ก่อนมันก็ไม่เคยผิดป่ะ ปัญหาคุกคามทางเพศก็เดิมๆอย่ามาโทษการแต่งตัวจะใส่เสื้อในหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยฟีลลิ่งมันอยากจะใส่ไหม และอารมณ์ของผู้ชายก็ไม่ควรเป็นความผิดของผู้หญิงหลังจากที่โพสต์ไปนะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยจำนวนมากซึ่งทางทีมข่าวเนี่ยก็ได้ติดต่อไปเจ้าตัวบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ